ค่ะวันนี้เป็นวันพิธีแซนโดนตาของเขมรเรานะคะ วันนี้ พี่เพนก็เส้นอยู่คนเดียวนะคะ ปีนี้เพราะว่า พี่สาวก็ ตอนนี้ช่วงโควิดระบาดเนาะเราต้องเว้นระยะห่างกันก็ปีนี้พี่ก็ให้เงินมาพันหนึ่งนะคะ มา บอกปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้อง ก็พี่ให้ตังมาพันหนึ่งมาทำบุญนะคะ ก็เลยนี่แหละค่ะ ก็ได้มาเส้น ก็วันนี้ก็ นี่แหละค่ะพี่เพนก็เส้นอยู่คนเดียวเดี๋ยวนานาก็คงมาช่วยเส้นนะคะ วันนี้ก็ เส้นอยู่คนเดียวนี่เป็นพิธีกรรมของเขมรบ้านทางสุรินทร์นะคะ บางคนอาจจะไม่รู้จัก ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวพี่เพนจะเส้นเรียกพ่อเรียกแม่ก่อนนะคะ ก็นี่แหละค่ะ เป็นภาษาเขมรเนาะก็แม่แม่เว้ยแม่คิวดวงช้ำเด้อตาเสาดวงช้ำนางเนตรดวงช้ำ นายสมเพดวงช้ำบังทอดวงช้ำนะคะ น้องได้อุทิศบุญกุศล ให้พี่ให้แม่ให้พ่อแล้วนะ ให้ทุกคนมากินมาอะไรได้เลย ลูกหลานก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะคะ ก็ยัง ประกอบพิธีกรรมให้แม่ให้พี่ให้พ่อ ให้ทุกๆคนสัพเพเวสีทั้งหลายนะคะ ลูกหลานไม่ได้ทอดทิ้งเลยค่ะ วันนี้ของกินเยอะแยะมากมายก็พากันมากินมาอะไรเลยนะคะ เนี่ยโอ้เยอะแยะเลยจัดเต็มให้เลยค่ะ วันนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นอของที่ลูกๆปลูกเองมะพร้าวฟักทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แก้วมังกรดูซิน่ะหนามะละกออะไรก็มีหมดเลย ก็มากินได้เลยนะคะ เนี่ยสัพพเวสีทั้งหลายก็ เดี๋ยวก็รอให้เส้นเสร็จก่อนก็ได้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ ลูกหลานก็ไม่ได้ทอดทิ้งอะไรก็ ยังคงประกอบพิธีกรรมให้นะคะนี่ค่ะโอ้พี่ชายชอบมากเลยในโทสมเพ พี่เนตรมาเลยเด้อนี่ตาเสาเด้อลูกหลานรินเบียร์ให้กินละมากินได้เลยไม่ได้ทอดทิ้งนะคะ นี่โอ้โหไอคอสี่สิบก็มีนะคะ เนี่ยดูสี่สิบก็มี มากินกันตามสบายนะคะ ลูกไม่ได้ทอดได้ทิ้งอะไรเลยนะคะ วันนี้ก็เส้นคนเดียวก่อนเดี๋ยวญาติญาติก็คงตามมาทีหลังนะคะ ก็เผื่อจะมีคนมาช่วยเส้นตอนนี้ ก็ดูที่เราเตรียมไว้ให้ ให้แม่ให้พ่อก็เต็มที่นี่ก็เป็นของที่ยายเขียวชอบนะคะองุ่นสีเขียว แม่ชอบกินมากเลย วันนี้ลูกก็จัดให้เต็มๆเลย คิดถึงแม่นะจ๊ะคิดถึงพี่ๆคิดถึงพ่อ วันนี้ลูกหลานไม่ได้ทอดทิ้งเลยค่ะ นี่ของกินเยอะแยะเลย เนี่ยค่ะ ก็จะเส้นประมาณสามครั้งนะคะ ก็เดี๋ยวรอพี่รออะไรเผื่อพี่เขาแวะมาช่วยเส้นเนาะตอนนี้แหละค่ะเป็นพิธีกรรมของทางเขมรทางจังหวัดสุรินทร์นะคะ เขาเรียกเป็นพิธีกรรมแซนโดนตา วันนี้เป็นวันเส้นตอนเย็นที่บ้านนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ ก็จะเป็นตอนตีห้าก็จะต้องตีสี่ตีห้าก็ตื่นเอาของพวกนี้แหละค่ะ จัดของพวกนี้แหละค่ะ ไปวัดกันไปเส้นทำพิธีที่วัดอีกต่างหากนะคะ ก็ไม่รู้ทาง จังหวัดอื่นจะมีพิธีกรรมแบบบ้านพี่เพนอย่างนี้หรือเปล่า แต่บ้านพี่เพนมีแบบนี้แหละค่ะ ก็ต้องทำให้ทุกปีนะคะ ลูกหลานก็ น่าจะเรียนรู้หัดทำนะคะ ไม่น่าจะละเลยต่อการทำบุญให้ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องเรานะคะ วันนี้ก็โอ้โห มีต้มหมูป่านะคะ มีผัดหมึกปลาหมึกผัดผงกะหรี่ โอ้วันนี้จัดเต็มให้เลยนะคะ มากินมาอะไรกันให้เต็มที่เลย ก็เดี๋ยวรอดูญาติๆนะคะ ว่าจะมีใครมาหรือเปล่า ก็ คลิปนี้ก็เส้นคนเดียวก่อน เดี๋ยวมีคน <laughs> มาช่วยเส้น พี่เป็นไม่ค่อยซีเรียสหรอกค่ะ มันอยู่ที่เจตนาเรา ถ้าเราเจตนาทำดีแล้วทำเพื่อ อ่าพ่อแม่พี่แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลเลยค่ะ ทำคนเดียวก็มีความสุขเนาะ ก็คลิปนี้ก็พามาเรียนรู้ค่ะ จริงๆก็ต้องเส้นประมาณสามรอบนะคะ นี่เพิ่งครั้งที่หนึ่ง เดี๋ยวครั้งสองสามเดี๋ยวเป็นจะเส้นอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่เพนก็สวัสดีจ้า